Gentlemen, this is the 58 kilogram fight between Se Plonjit from Thailand and the blue color Yendena Cambodia from Cambodia. Se Plonjit or Natanon Prayarat, he is now 18 years old from Konkan province. And Yendena Cambodia was When the Thai boxer his last match he win over Wisanukorn SC ต้อย8ริ้ว and he is now 19 years old Mekol Krahom athlete SC พืชจิตน้ําหนัก59กิโลกรัมสูง1.75อายุ24ឆ្នាំทลอตประกวด70ดองเทញ40ดองประกวดออย ពួតឲ្យគូប្រកួតត្រឡប់ដប់ដងចាញ់30ដងស្មើពំដែលមានល្ងាចចុងក្រោយឈ្នះកីឡាករស៊ីដេតកោបកកម្មបណាតមកពីក្លឹបសរព្រឿនឈីតបង្គំគ្រូតាមលក្ខណៈព្រមមុខ4បង្គុលខៀវកីឡាករយេនឌីណាមកពីបរាជិនាចកកម្ពុជា มีตุ่มกุลฮาสปรามไมกิโลกรัมคำปูหุ่นไม่เจ็ดซับอายุมเพินิณัมหล่อประกุตไซสปรามดองเชียร์ไซสปไยดองหล่อบีออยสันลอบสปรามดองจันปีดองสมาร์คเมียนเวียจงกราจันกีฬากรไทยโมบิคลับกะัิกรรมปริจินจกัมบุเจบังกลมครูตามระเบียบเนเลจัครับก็มาถึงคู่ที่สของการถ่ายทอดสดทางเอสเอทวีของเรานะครับ คู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเสสอเพิ่นจิตนะครับเจอกับเยดีนานะครับจากกัมพูชานะครับทางด้านของเสนะครับชื่อจริงนัทถนน์ไกยราชนะครับมาจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับปัจจุบันนี้ก็อายุ19ปีนะครับสิบแปปีครับขออภัยครับส่วนทางด้านเยดีนานะครับก็อายุ19ปีครับก็เป็นมวยสไตล์จังหวัดฝีมือครับเข่าศอกนี่เป็นอาวุธสําคัญนะครับไฟล์ล่าสุดนี้เคยชนะคะแนนวิศนุพรสจตอย8ปดลิ้วมาครับ นี่ครับก็แม่ดูรูปร่างจากการไหว้ครูแล้วครับแม่ก็ไม่ไม่เสียเปรียบกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องบอกครับว่าสเสสอเพื่อนจิตนี่หรือซุเปอปร์จับชื่อเดิมเขานั่นแหละครับก็ลีลาก็นี่แหละครับอย่างที่เห็นนะครับวันนี้ครับก็เป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์ นัดที่ของของโปรโมเตอร์อาทิตย์คดชาครับก็วันนี้ก็มีคุณพ่อครับคุณคุณน้ำอ้อยเมืองชนจิรพันธ์ครับเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ช่วยประกอบผู้มวยนะครับในสึ่งเจ้าเมืองชนบวกแสงอาทิตย์อิิสุโขนะครับก็วันนี้ครับก็ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายเป็นอย่างดีครับทาให้การแข่งขันมวยไทยวัฒนธรรมมวยไทยประทะมวยกัมพูชานี่สําเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสําหรับผู้ห้าบนเวทีครับกรรมการนาคินคําสีนะครับก็ เป็นผู้ห้ามนะครับบาทรตึกตีมวยบ้านมาดาไลอัญญากระดาษบาตรบันเชียปิกกรกาในการประคุณตลอกกลาก็ตั้งปีตลกีวาก็ตังปริจิณญาจ้กรมพูชเียก็โดยเีลาก็ปริจินณจ้ไทยลัอกบพงจะเรียิจอมถการประกวดเอตึกตีมวยเรียนน่องอาการใีขยมบาดซมจุมรีบจูนทานเลยทั้งไอตีดดับใบไคู่นำปีบัวดอกใบณะ យើងនឹងរៀបចំធ្វើការប្រកួតដោយនាំយកកីឡាករពីព្រឹត្តិការណ៍កម្ពុជាមកដូចជាកីឡាករ Elyes មកពីក្លឹប VIP កីឡាករ Chien Hong មកពីក្លឹបក្រសួងការទូតនិងកីឡាករ Yenina មកពីក្រសួងកសិកម្មនៃព្រឹត្តិការណ៍កម្ពុជាមកប្រកួតជູ່លោកនេះនៅព្រៃជម្រិតទេសនានៅថ្ងៃប្រព័ស្ដទី13ខែធ្នូឆ្នាំ2013ខាងមុខនេះបាទសូមអរគុណ ครับก็มาว่ากันเลยครับยกแรกเมื่อสักครู่นี้ครับทางด้านคุณพ่อของเสเสพิรนจิตก็เป็นผู้ถอดมงคลให้กับทางด้านเสนะครับมาดูนะครับมมาดูมุมนี้แล้วก็ในจอภาพนี้ดูมุมนี้แล้วดูได้เปรียบกว่าครับเสแต่ต้องไปดูบนเวทีอีกครั้งนึงครับแม่ไม่เสียเปรียบกันสักเท่าไหร่นะครับพยายามเตะ ยางครับทางด้านของเสเยเดน่าก็พยายามวางขวาเอาคืนครับแมมีหมัดครับทางด้านของเยเหน่าครับแพยายามขวางไว้ครับ បាទកីឡាករកម្ពុជាមង្គលខៀវបាទកំពុងតែដើរចូលទៅរកកីឡាកររបស់ព្រឹត្តិការណ៍នៃចាក់ថៃឡង់ព្រឹត្តិការណ៍ថៃឡង់ជាត្អោថយបន្តិចម្ដងៗកីឡាករយេនឌីណាបានធ្វើរំលោភចូលទៅមុខហើយខាងនោះព្រោះតែជាទឹកទី1ទេតែឥឡូវនេះកំពុងទេសនានេះអញ្ចឹងជាប៉ាត់វិសោធនរបស់កីឡាករទឹកទី1ច្រើនតែជាម្ចំងនៅលក្ខណៈបច្ចេកទេសរវាងគ្នាគ្នាយេនឌីណាបានធ្វើកីឡាករព្រឹត្តិការណ៍កម្ពុជាថៃឡង់ หมดจ้องจื้อน,นะ,ะเฮ้ยเวลาก็ไทยลองมอลโจลโจงตัดจึงกราบ้างเวลาก็เย็นนีนาเยนนีนาเนี่ยแต่ได้โจลงคนเทบจึงแล้วก็มัดสะดำั้มทะเลเยนนีนาแต่มัน,นดอลเต้ไอ้ตออเคลียร์ถอยมาเว้นเยนนีนาพวก็โจลตีบอลเตะนะครับผมสำหรับในวันพฤหัสบดีหน้านะครับวันพฤหัสนนบดีรรษษที่27อ่า21พฤศจิกายนนะครับที่เวทีมวยเทพนนิ์แห่งนี้ครับเอ่อเป็นหน้า เป็นหน้าที่ของสึกเกียรติพิพัฒน์นะครับของคุณพิพัฒน์แสงพลอยหรือคุณตุ้ยสายใต้นะครับก็ประกอบคู่มวยออกมาแล้วครับในวันพฤหัสบดีหน้า SMM มดถ่ายทอดสดครับคู่แรกครับคู่เปิดหัวหน้าเดชแป้มินบุรีครับเจอกับทางด้านนลรงธิ์อวันเชิญนะครับแล้วก็คู่รองรองคู่เอกครับเลือดนับสู้สักหอมศิลนครับเจอกับชนะชัยสอกินมีคู่เอกของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรฝนจางชนบุรีครับเจอกับดวงสมพงษ์ต่อสายใต้ แล้วก็คู่ที่สี่ครับเป็นมวยหญิงครับเมืองสิงจิ๋วนะครับอวันเชอร์เจอ,เจอกับน้องฟ้าแปะมินบุรีนะครับก็ติดตามชมกันได้ครับในวันพฤหัสบดีหน้าพฤหัสบดีที่21พฤศจิกายนช่วงนี้พักกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ ครับกลับมาที่เวทีมวยเทระสิ์ครับมาดูภาพช้าๆในยกที่แล้วกันครับยกแรกครับนี่เป็นจังหวะวางแข้งซ้ายครับแต่ยังบังไว้ได้ครับเยลินาแอบดูครับจังหวะหมัดอีกจังหวะหนึ่งครับโอ้โหมาว่ากันต่อครับยกที่สองครับบายกตีปีเต็กตีปีบานมาดาวไทบมาแล้วกีฬากราดปีกมปุงงตะโจลน้ำมัตกีรีมกุดาวดัดเดียนอายเยเลนาบาน ជាមួយនឹងកីឡាករបរិយាជិនច័ន្ទថៃឡង់មកសេស្ទឿនជីនតែបានឈិតទួតទៅលើយេនីណាយេនាដកឃ្លៀវថយហើយយេនីណាចូលមកសម្រុកមកខាងនេះលើកជើងលើកជង្គង់សង្ខុញតែយ៉ាងណាអីចេះកីឡាករបរិយាជិនច័ន្ទថៃឡង់ធាក់ទៅលើយេនីណាយេនាម៉ាត់មួយដៃមួយ្វេមួយដៃស្តាមមកតែត្រូវមិនចំទូលដៅទេបាទហើយកីឡាករថៃមិនទាត់លើជើងក្រោលរបស់យេនីណាយេនីណាតើចូលមកទៀត ดเดร็กเวนจะเลือยเยนินาเหมือนไหนเดนายโจลมดนเดร็กเวนโรสเซ่สุดดัอามาตุดัมกว่าหมือนไหนมันดวลกีฬากอไทยเด็กอ่ากีฬากาไทยโรสเซ่เตรอมล่อนะครับแต่มันดวลเยนินาเด็ก็ยังถือว่าทําได้ดีกันทั้งคู่ครับทั้งทางด้านเสสอพิ่นจิตครับแล้วก็นักชกจากกัมพูชาครับเยดีน่านะครับอ่าแล้การสนุกครับเริ่มจะมีเห็นเนื้อแล้วครับตอนนี้ วา,างแข้งตามไปอย่างนิ่งครับอย่างเฉยครับเยดีนาะหนีหมัดครับหยับเข้าหายธีรนิดธีรนิดครับ่าดูครับไปเยดนะีนาวันจุดสลึกลาก็บริจินจากไทยลองชมุมพรทัศน์เซพีนจิตบานมางค์ยืงแล้ว สพเนชุดตัเยนนายนารงประจบเยนนาเดรไตสตัมเอาไปกดไตเวลากอบริจินาจักไทยลามปนมัดไตสตัมเดร็ไตช่วยโจเยนนายนนาโจตสกากอเทียเยนนาไปไกลตลืกีากอบริจินไทยไปไกลตลเยนนาแต่เราจบทีเดดหายกพงจับยนนาบันลึกจุดตรงตุลมันเอากีฬากอไปจไทยเจรงเตลือบานก็มาว่ากันใหม่ครับกลางเวที อย่างครับหมัดของทางด้านเยดีนานี่ต้องระวังไว้ครับเคยชนะทางด้านของวิศนุพรสจต้อย8ริ้วมาแล้วครับสำหรับนักชกกัมพูชาคนนี้ครับขยับเข้าหาครับมีสอกครับทางด้านของเสมีหมัดพยายามยับขวาไว้ครับรบกวน เข่าลำบากหน่อยนะครับอย่างนี้วางแข้งขวายัางเฉยครับเข่านายนะครับพยายามแต่งตัวพยายามแม่ดูครับเก็บเก็บหน้าเก็บคางไว้ดีหมดย,ยกที่ 2, 2ครับ<ป>เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ ครับกลับมาที่เวทีมวยเทพประสิทธิ์ครับดูภาพช้าๆในยกที่สองครับนี่แหละครับแม่ขวาตรงเข้าไปครับดีครับไม่โดนครับและนี่เป็นจังหวะเอาคืนของทางด้านเสครับแม่มีหมัดหนึ่งสองแล้วดีดูครับทีบโอ้โหแต่ดูหมัดขวาเก็ตมีศอกอีกครับและดูครับจังหวะนี้ครับโอ้โหศอกลูกนี้น่ากลัวครับมาเยนในนาบีไก่จะลุกไปแล้วบ้านนึก ទី3បាទទឹកទី3ប៉ានេះទេក្រុម17ប៉ានេះវិញយ៉ាកដាលបានធ្វើឲ្យកីឡាករចូលប្រកួតទឹកទី3ទៀតហើយនិយាយនីនាមគុលខៀវក្រុមក្រហមសេភឿនជីតជាព្រិឈិនច័កកីឡាកររបស់ព្រិឈិនច័កថៃឡង់ក្រុមភឿនជីតបានធាក់កីឡាករយេនាយេនាដើរចូលទៀតហើយចូលសម្ដៅទៅរកអសពសេភឿនជីត เป็พินตวดลืเราจันาจรานดโจลิติสสมรโจลเนนาตวดซองจึงสนามมัลือเ่เพอนคิดเป็นเนนาตวดจึงช่วยมัเตียนเพื่อนนไปลือเยนนาตวดลือเยนนาชึงสนามเยนนามัดสนามมันได้มันจับเซเพนคิดเฝาตัลือต่ฟีบานเมื่อสักครู่ครับเยนินานีทุ่มทางด้านเสนี่ล้มลงไปกองเลยครับก็ดูครับเข้าในอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหแกอาวุธแก ออกได้เรื่อยๆครับดูครับหน้าซุกที่ซอกคอแล้วล่ะครับเป็นการป้องกันไว้ที่ดีอย่างหนึ่งครับในการเข้าปั้มวงในดูครับสายตามุ่งมั่นเหลือเกินครับเจดีน่าจากกัมพูชาขวาแข้งลูกนี้ไม่โดนครับเสก็ยพยายามครับพยายามหาจังหวะให้ได้ครับโอ้ยโดนขวาเข้าไปมีศอกสวนเกิน ก็ยังมีโต้มีเถียงครับอ้าวดูครับจังหวะนี้แม่ต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยครับมาเกลาก็จังปีกกระพุ่งติดฟุตกาบโคต่ยอดเยี่ยนนะกระสเซฟเวนมวยจับจวบจับเกลาก็เซฟฟินจิตจวบเายแล้วยังไม่จับบอลจรางซ้อมฟิตลรางจุกงเย็นาก็ล่างจุกงได้มาล่างจุกงเวินซ้อมฟินจิบจุกงตุบจุกงเย็นน่าอะไรอย่างกระดามลงไปย้ายมา อาญากระดาลบานเมีชมโทากเกินทำสีมาเซพินทิจตวดจึงช่วยมาเลเยน่าจับเย็นนะเบาเตาแต่เตาเย็นน่าอบดูเตาต่างปีเดือดระดับปีหลังเงือบเราเป็นให้ฝึกการประกวดยีบันตัดเที๋ยตึกตีใบนี่ตวจะเลเยน่าว่ากีฬาคอไทยเลเยน่าโจลจับไปจากุ้งเลยอกีฬาคอไทยไปก็ดูครับวงในกันครับน่ะ ทำอะไรไม่ถนัดครับกรรมการนาคินคำสรีต้องแยกครับยังเป็นฝ่ายขยับอยู่ครับทางด้านของเยดีนาครับโอ้ยโดนครับยังบังไว้ได้ขยับเข้าหาวางไม่โดนครับไม่โดนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วโดนเข้าในครับรัดแต่งตัวครับจังหวะนี้รัดตตยปีกได้แล้วครับเยดีนาแม่พยายามจะพลิกครับโอ้โห ทำอะไรไม่ถนัดครับมาว่ากันต่อการพื้การประคุดที่บรรดาลทีไทยนะตักตีใบนี้เย็นนาบันดาเตะกีฬากอไทยก็เตรียมจำพื้นประคุดจมูกเย็นหน้าว่าบัดเข้าเยนนาบันเตแต่มันเืิอไอเตะบ่าหกว่ารันที่จับตึกตีใบว่าหมดยกที่สามครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับยกที่สี่ បាននេះជារូបភាពស្ាយឡើងវិញនៅការប្រកួតនៅទឹកទី3រយៈពេលកន្លងមកបាទកីឡាករថៃជាយេនីណាមម៉ាត់ស្តាំមកលើកីឡាករថៃចាប់អោបជាប់បាទចាប់បុកបាទទៅលើតាពីរតែម្ដងបាទយេនីណាមទៀតម៉ាត់ស្តាំឲ្យទាត់ជើងស្ដាំទៅមន្តល់បានទាត់ជើងឆ្វេងទៅលើកីឡាករថៃកីឡាករថៃចាប់ជាប់បាទទឹកទី4បាទ ครับก็กลับมาว่ากันต่อครับในยกที่4ครับเสสอเพลินจิตครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินจากกัมพูชาครับเยดีนานะครับยังเดินเข้าหาเข้าต่อครับก็บังคับให้ต้องเดินแล้วละครับเยดีนาพยายามจะขยับครับแต่ลบไปก่อนเลยครับเยดีนาเอาเลยครับโดนลูกนี้เข้าไปเขวาเข้าก่อนเลยครับทางด้านเยดีนา แดงตีครับแม่แต่ดูเหล็กเหลี่ยมก็ยังใช้ได้ครับเย,ยดีนาแม่เราดูครับยิ่งชกยิ่งตัวใหญ่เลยครับเสโอ้โหสว่างแข้งซ้ายแล้วมีขวาโตเบิลมาสองดอกมา,มาเกลากรล์บาฟรีงจะใครลองบันจดเดลือเย,ยดีนานตบให้จับเอาไวเอาไดูเตลือเร็วว่าเอาเตลือตาปี ่ะยาดับไปให้กการประกุดธิมต่อเียแล้วก็ไทยมันต่โจลตรกยืน้าตัวยืนนานนนกิจนาโจ้ไปตัวซองมาชื่อสนามจะไปลวบเดียดหายจับไปจงกุ้งเมาหรอก็จับประูไปจกกงมาเวลาก็ไทยายาวใบบาดจะหายากการประทธิมันต่อโอ้ยจงังหวะนี้ครับวางแข้งครับแม่แลก,กันคนละดอกครับเอาละครับเริ่มเน้นแข้งแล้วครับทางด้านเส แม่ดิวขวาขวาของเจดีนาครับแต่ดูแล้วน้ำหนักนี่ไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่ครับยังว่ากันต่อครับวา่างแข้งยังบังไว้ได้ครับเจดีนาพยายามออกหมัดแล้วตามด้วยแข้งครับเหมือนก็จะสบายสบายแล้วนะอ้าวเสียหลักล้มลงไปเฉยเลยครับบายเ,ยะนะบาเากดีนาบากีฬากด យ៉ាង២បានជាប់គ្រាទៀតទៀតហើយបាទហើយអាញ្ញាកណ្ដាលបំបែកទៀតទៀតហើយបាទទឹកទី4នេះគឺបាទកីឡាករថៃបានទាត់លើយេនណាយេនណាបានគ្រោះជេមកដៃឆ្វេងទៅលើផ្ទៃមុខរបស់កីឡាករប្រិយជនជាតិថៃឡងយេនណាចាប់កីឡាករប្រិយជនជាតិថៃនេះបោខទៅលើតាពីទៅហើយបាទឥឡូវយេនណាដើរចូលមកទៀតហើយបាទកីឡាករថៃទាត់ទៅលើយេនណាយេនណាចាប់គ្រាកបាន กุ้งบก,งกีฬาก็ไปนี่นจะไท,ทลองพีเดรเลยเจยน,นินนา,าครับก็แม่กสู้กันจะมาถึงปลายยกที่4แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะสบายสบายแลครับแม่โดนจะหักพลิกลงไปอีกครับทางด้านเสแต่ก็ยัง มีความแข็งแกร่งอยู่ครับพลิกล้มลงไปไม่ได้ครับหักไม่ได้อ้าว<ด>หมดยก,<า>กที่4ครับดเดี๋ยวกลับ,บามาว่ากันต่อครับ វិទ្យាណកអាការនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនប្រិយមិត្តឯកសារទូលទួអប្សរាបោះលេខ11របស់ពលរដ្ឋជាចក្រកម្ពុជាឯតាជ្រាបថានៅថ្ងៃទី13ខែធ្នូឆ្នាំ2013យើងបាននាំកីឡាករមកប្រគតជាលក្ខណៈអន្តរជាតិរវាងកម្ពុជានិងពលរដ្ឋជាចក្រថៃឡង់ចំនួន3រូបទៀតគឺកីឡាករ Elyes មកមកក្លឹប VIP កីឡាករ Chien Hong មកពីក្រសួងកាភិជាតិនិងកីឡាករ Ye Ne Na មកពីក្រសួងកសិកម្មគឺការប្រគតពីបន្តទៅទៀតបាទ ครับอัตเตึกตีปรามกลับมาว่ากันต่อครับยกสุดท้ายครับสำหรับคู่มวยในสัปดาห์หน้านะครับในวันพฤหัสบดีที่21พฤศจิกายน2556นะครับ s m m TV ถ่ดีไยทอดส่วนครับเป็นหน้าที่ของคุณตุ้ยสายใต้ครับคุณพิพัฒน์แสงพลอยครับเจ้าของสึกเกียริพิพัฒน์ครับคู่มวยอยู่ในมือผมแล้วครับมี4ี่คู่ด้วยกันครับเปิดหัวหน้าเดชแปมินบุรีเจอกับตะลงฤทธิ์อวันเชิดนะครับ คู่รองครับเลือดนักสู้สักหอมศิลนเจอกับธนาชัยสกินมีผู้เอกของรายการครับเพชรขนจางชนบุรีครับเจอกับดวงสมพงศ์ต่อสายใต้แล้วก็คู่ปิดท้ายนะครับก็เป็นมวยหญิงครับเมืองสิงห์จิ๋วอวันเชิดครับเจอกับน้องฟ้าแปะมีนบุรีครับมาคู่ดัชติปรามณีกีฬากอเยีนาโดยจิมเบียนพรีเชียงกีฬากอปริจินิจัไทยลองมาเยีนาดาวสำรกโจลโฮกกีฬากอปริจินิจัไทยเตาะทอยระหด កីឡាករជេននារបានជុលទ្វារ៍កែងតែមិនបានត្រូវទៀតឥឡូវជាប់ព្រៀនទៀតហើយអាញាកណ្ដាលបបែកទៀតហើយបាទគឺការប្រកួតជាបន្តទៀតទឹកទី5នេះបាទបាទស្វាគមន៍មួយដល់ស្វាគមន៍ឲ្យទាត់មួយជើងទៅលើជេននារជេននារជុលកីឡាករថៃវីកែងទៅលើជេននារហើយជេននារនៅតែស្រុកជុលបាទចាក់មិនលេងជាប់ហើយបាទកីឡាករថៃទាត់លើជេននារនាររងជេននារវីកែងទៅលើកីឡាករ วิจิเนจไทยลองไปบ้านมาไกลเกียรตมาไกลสนามวอเยน,นาบัสนเกียรติเร้าฝ่ายเกนนียรติอายมันเกียราลมาครับก็ขอแจ้งผลการแข่งขันคู่ที่ผ่านๆมานะครับคู่แรกครับฟ้าใสาแสงอาทิตย์อิทธิสุกโตครับก็แพ้คะแนนกับเอ่อเซียมซอมนางครับจากกัมพูชายินศรีน้อยเกียรติบุญมีครับชนะคะแนนทางด้านของตะกุฏทองอ,อัลวนสุวรรณ แล้วก็ดวลซอเพิ่นจิตคบชนะคะแนนซอมปริสุเปรียนะครับจากกัมพูชาไปแล้วคู่นี้ครับก็ต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับก็ดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับเหลือ30วินาทีสุดท้ายครับอจับยกสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินของของกรรมการอีกครั้งหนึ่งครับกรรมการนาคินคำศรีครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ แล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของเสอพเดินจิตครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเยดีนาครับจากกัมพูชาไปนะครับนี่แหละครับโฉมหน้าของผู้ชนะครับก็แจ้งผลการแข่งขันให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบันอีกครั้งหนึ่งนะครับอินทรีน้อยสิทธิ์บุญมีนะครับชนะคะแนนตะกุดทองออวนสสุบันครับคู่ที่2ครับฟ้าสายแสงอาทิตย์อิติสุกโตครับแพ้คะแนนน้กับเซียมสรองนางครับจากกัมพูชา ดวลสเพิ่นจิตครับชนะคะแนนซอมบลิปสุปรียนะครับจากกัมพูชาแล้วก็เสสเพื่นจิตครับคู่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนเยดีนากัมพูชานะครับ49-47ทั้ง3เสียงครับช่วงนี้ครับไปที่น้องนุ่มนิ่มแล้วก็กุมารดำเลยครับ